คุณวินประเมินภาพรวมยังไงบ้างคะสำหรับ REIT ทั้งไทยแล้วก็เทศรวมถึงในแต่ละกลุ่มค่ะ
คือต้องต้องบอกว่าเราอาจจะต้องแยกคุยเป็นสองมุมนะครับในเรื่อง REIT เรื่องของราคากับเรื่องของผลประกอบการนะครับ
อืม
เรื่องราคาก่อนเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยยอมรับจริงว่า REIT เนี่ย laggard ตลาดหุ้นโลกมากนะครับคือ
ค่ะ
ภาวะของ REIT ทั่วโลกเนี่ยราคาเนี่ยฟื้นช้ากว่าตลาดหุ้น นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าฟื้นช้ากว่าก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าพอข่าววัคซีนเริ่มมาเนี่ย ราคา REIT ทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มฟื้นเร็วนะครับ
ค่ะ
ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วต้นปีนี้นะครับก็นำโดยสิงคโปร์ REIT นะครับแล้วก็ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปก็เริ่มฟื้นออสเตรเลียก็เริ่มฟื้นนะครับของไทยอะครับเราก็ยอมรับว่า เป็นประเทศที่ laggard สุดเลยในกลุ่ม REIT ด้วยกันนะครับเพิ่งมาฟื้นเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับเราเห็นราคาของ
ค่ะ
REIT ใหญ่ๆในเมืองไทยนะครับเพิ่งเพิ่งจะกลับมาฟื้นไม่นานนี้เองเพราะฉะนั้นราคา REIT เนี่ยเริ่มเริ่มฟื้นแล้วนะครับอาจจะช้าหน่อยกว่าเทียบตลาดหุ้นนะครับแต่ว่าเราเห็นอาการเนี้ยก็เริ่มผู้ลงทุนก็เริ่มกลับมาสนใจกอง REIT มากขึ้นเพราะว่าเห็นราคาเริ่มฟื้นครับ เนี่ยผลประกอบการเนี่ยผมต้องบอกว่า กอง REIT เนี่ยถูกมองเป็นเป็นวัดแยกเหมือนกันหมดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันมีกอง REIT ประเภทที่ ผลกระทบจากโควิดน้อยมากเช่นพวกโลจิสติกส์
ค่ะ
Data Center นะครับกลุ่มนี้เนี่ยกระทบโดยโควิดน้อยมากๆนะครับคือคือบางตัวเนี่ยโตขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ ในขณะที่แน่นอนว่ากอง REIT ที่เกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมนะครับเรื่องของค้าปลีกเนี่ยก็มีการกระทบบ้างเหมือนกันนะครับก็มีการลดค่าเช่ามีการที่รายได้หายไปแต่ว่า เราเริ่มเห็นการฟื้นตัวบ้างแล้วในในบางกลุ่มนะครับใน ในหลายประเทศนะครับของไทยเองเนี่ยอาจจะช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าเรา พึ่งพาท่องเที่ยวเยอะหน่อยนะมันกอง
ค่ะ
REIT ที่เป็นโรงแรมอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าผมคิดว่าเมื่อข่าววัคซีนเริ่มมาเนี่ยแน่นอน กลุ่ม REIT เนี่ยก็ต้อง รับได้รับผลประโยชน์นะครับจากการฟื้นตัวได้บ้างในในครึ่งปีหลังนะครับก็คิดว่า
ค่ะ
เราอาจจะค่อยๆเห็นการฟื้นตัวดีขึ้นนะครับจริงๆเราเองก็ มีแนะนำว่าให้ให้เพิ่มหนักกองการลงในกอง REIT Property Fund Infra Fund เนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็ถ้าใครได้เพิ่มเพิ่มหนักตามก็จะเห็นว่า ราคาเริ่มมีฟื้นบ้างแล้วในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ก็เรายังมองเห็นว่า อัพ downside เนี่ยมีน้อย upside เนี่ยมี มีพอสมควรนะครับประมาณสักสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในปีนี้ครับผม
อา
ครับคุณวินครับทีนี้เนี่ยสมมติว่าคนที่ยังไม่ได้เข้าไปที่กอง REIT เลยนะฮะและอยู่ในขาขึ้นแบบนี้มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับเช่นควรจะไปดูไส้ในของ REIT ซึ่งเป็นกลุ่มไหนเป็นพิเศษกลุ่มไหนน่าจะเติบโตได้เร็วจากการเปิดประเทศแบบนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับก็ต้องบอกว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ราคา REIT ที่ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็มีย่อลงบ้างเล็กน้อยนะครับมันก็จะเป็นโอกาสที่หลายคนที่อาจจะพลาดรถไฟรอบแรกประมาณต้นเดือนมีนาเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าไปเพิ่มได้นะครับ เราแนะนำให้ลงทุนกระจายนะครับเพราะว่าการลงทุนใน REIT เนี่ยถ้าลงทุนในเมืองไทยอย่างเดียวอาจจะ
อ๋อ
ตัวเลือกมันน้อยไปหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างเรามีกองทุนอย่าง Principal iProp ที่ลงทุนไทยสิงคโปร์เนี่ยเราพบว่ามี part สิงคโปร์ซึ่งมี Data Center Logistics แล้วก็ segment ที่เมืองไทยไม่ค่อยมีเนี่ยซึ่งก็ฟื้นเร็วกว่าแล้วก็รายได้มั่นคงกว่าผมคิดว่านั้นก็ช่วยกระจายความเสี่ยงได้นะครับอีกกองหนึ่งที่ลูกค้าหลายคนสนใจคือ Principal iProp N นะครับ N มาจากคำว่า Enhance ซึ่งจะลงทุนกระจายมากกว่าก็จะไปออสเตรเลียญี่ปุ่นปรากฏว่าสองประเทศหลังเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
สถานการณ์ REIT ฟื้นตัวมากกว่าสิงคโปร์มากกว่าไทยซะอีกด้วยซ้ำเราก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถกระจายได้เนี่ยอาจจะอาจจะกระจายหลายประเทศหน่อยนะครับไม่ไม่ไม่เจาะเฉพาะแค่เมืองไทยนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าดูกลุ่มล่ะคะว่าควรจะเป็นกลุ่มไหนหรือเปล่า หรือแม้แต่ตัว return ในแง่ของตัว cash flow หรือว่าตัวเงินปันผลที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ ถ้านับจากนี้ไปจะมากน้อยแค่ไหนคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากลุ่มที่กระทบน้อยตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยอย่าง Data Center Logistics นะครับมีราคาที่ค่อนข้างดีมามาตลอดนะครับก็มี
ค่ะ
เราเองก็มีการแบบ trim take profit ไปบ้างอะไรบ้างแต่เราก็เห็นว่าหลังๆเนี่ยกลุ่มพวกนี้ด้วยความที่มัน
อา
perform ดีมาก มันก็เริ่มเริ่มมีย่อเราก็เลยกลับไปดูใหม่บ้างนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่เราคิดว่า ตลาดยังสนใจน้อยกว่าที่ควรจะเป็นกลุ่มค้าปลีก
อืม
อืม
กลุ่ม ออฟฟิศพวกนี้นะครับเป็นกลุ่มซึ่ง ยอมรับว่า ต้องมีการลดค่าเช่า
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าเพื่อรักษาผู้เช่านะครับแต่เราคิดว่าการลดค่าเช่าเนี่ยเป็นเป็นผลเสียระยะสั้นแต่ผลดีระยะยาวเพื่อรักษา ผู้เช่าไว้อย่าลืมว่าเราเป็นเจ้าของตึกเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจว่าเมื่อทุกอย่างกลับมาปกติเนี่ยเราต้องมีเก็บค่าเช่าได้จากผู้เช่าใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าผู้เช่าหายหมดเลยครับ
ใช่ ค่ะ
เราคิดว่าตรงนี้ มีผลดีกับ ตัว REIT ระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงแม้ว่า
อืม
รายได้ของ REIT จะต่ำกว่าก่อนโควิด แต่เราคิดว่าการที่ค่อยๆฟื้นมานะครับ ก็จะทำให้รายได้ที่ค่อยๆกลับมาแล้วก็ จะกลับมาจ่ายปันผลได้ซึ่งหลังๆสังเกตนะครับว่ากอง REIT หลายกอง infra fund หลายกองเนี่ย แม้ราคาจะฟื้นมาบ้างแล้วเนี่ยแต่ปันผลคาดหวังเนี่ยยังสูงครับบางกองเนี่ย เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถึงแม้ว่ารายได้จะลดลงไปนะครับแต่ว่าความที่ราคาลงไปมากกว่าเนี่ยคิดเป็นปันผลเป็น
อืม
dividend yield เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่า
ค่ะ
ปันผลขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ควรมองข้ามนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับคุณวินครับคุณวินได้มีการทำ projection ไว้ไหมครับว่าเมื่อไหร่ที่การฟื้นตัวของบางกลุ่มนะครับจะสามารถกลับมาได้ถึงขนาดยุคก่อน pre covid นะฮะเพราะผมเชื่อว่ามีคนจำนวนมากที่มีการลงทุนก่อนยุค pre ก่อนก่อนโควิดเอาไว้พอสมควรนะฮะ
<laughs> ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เรื่องเรื่องแปลกของตลาดทุนคือว่าสินทรัพย์ ต่างประเภทกันเนี่ยมันจะฟื้นไม่พร้อมกันนะครับจริงๆเราสังเกตไหมครับว่าหุ้นโรงแรมเนี่ยฟื้นมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ฟื้นกับข่าววัคซีนแม้ว่าผลประกอบการจะยังไม่ฟื้นก็ตามนะครับ
อืม อือฮึ
แต่ REIT โรงแรมเนี่ยกลับฟื้นช้ากว่าทั้งที่ก็เป็นโรงแรมเหมือนกันใช่ไหมครับผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยความแตกต่างตรงนี้เป็นโอกาสของเราว่าถ้าเรามองเห็นว่าเออเออกิจการกลุ่มนี้น่าจะฟื้นนะครับก็ไม่ควรมองข้ามไม่ควรจะไปคิดว่าเออมันเป็น
ใช่
REIT มันมันมันอาจจะแย่กว่าจริงไม่ใช่ถ้าถ้าเราคิดโรงแรมมันฟื้นแล้วเนี่ยทำไม REIT ไม่ก็ควรจะฟื้นตามเหมือนกันนะครับผมคิดว่า ราคาครับจะฟื้นได้ก่อนผลประกอบการจริงแน่นอนนะครับผมอยากจะย้ำเพิ่มเติมหนึ่งครับ
อืม
ว่า หลายๆท่านลงทุนใน REIT เนี่ยเพื่อหวังปันผลนะครับทีนี้ปีที่ผ่านมาก็ยอมรับว่ามี
ค่ะ
REIT หลายกองเนี่ยที่อาจจะหยุดปันผลไปหรือปันผลน้อยกว่าปกติ
อืม
ผู้ลงทุนหลายคนก็เลยถอยตัวออกไปคือไม่ยอมลงทุนใน REIT นะครับก็ไปลงทุนอื่นดีกว่านะครับแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าวันนี้ครับดอกเบี้ยระยะสั้นยังต่ำมากนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วถ้า REIT เขาก็กลับมาปันผลแล้วซึ่งตอนนี้มี REIT หลายกองกลับปันผลแล้วนะครับอาจจะยังต่ำกว่าก่อนโควิดแต่ว่าเริ่มปันผลแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าจะเป็นแรงจูงใจให้หลายลงทุนนักลงทุนหลายคนกลับมา กอง REIT แล้วเพราะว่ากลับเอาปันผลเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าการปันผลนี่แหละจะเป็นตัวดึงดูดตัวหลักที่แต่ท่านจะกลับมาลงทุนในใน
อืม
REIT เหมือนก่อนโควิดครับผม
ค่ะทีนี้ถ้าเราแตะเรื่องของ
อืม
infra เอ่อ infra fund ด้วยนิดนึงได้ไหมคะว่าอ่ะแล้ว
อืม
ได้ครับ
นัยยะของกลุ่มนี้จะกลับขึ้นมาได้เร็วช้ากว่าตัว Property Fund หรือ REIT ยังไงบ้างคะ
อืม
ครับเอ่อเรียนอย่างนี้ครับในแง่ของผลประกอบการเนี่ยถ้ากองอินฟราใหญ่ๆที่เราคุ้นเคยกันอย่างตัวทางด่วนหรือรถไฟฟ้าครับ ผลประกอบการปัจจุบันเนี่ยก็ยังต่ำกว่าก่อนโควิดประมาณสัก
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยลงไปมากกว่านั้นนะครับถ้าเทียบราคาก่อนหลังโควิดเนี่ยราคาลงไปมากกว่าก่อนโควิด
ค่ะ อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยตัวปันผลคาดหวังเนี่ยจึงค่อนข้างสูงนะครับผมเลยแนะนำว่า ถ้าใครสนใจลงทุนใน infra fund ซึ่งรายได้ค่อนข้างมั่นคงเนี่ย แล้วเราคิดว่า ราคาที่ลงมามากเกินกว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่าราคานี้น่าสนใจค่อยๆเข้าไปเก็บได้นะครับทีนี้มีที่หลายคนอาจจะสนใจคือเป็นตัวที่เป็น
อืม
เสาโทรคมนาคมแล้วก็เป็นสายไฟเบอร์นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเราคงทราบอยู่ว่าเขามีข่าวเรื่องของบริษัทแม่เขาเขาต้องขายออกมานะครับเพื่อ
ขายค่ะ
เพื่อเอาเงินไปใช้ในการทำกิจการแล้วก็ใช้หนี้นะครับ เราก็มองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทแม่ หยุดขายแล้วนะครับตัวนี้ก็จะกลับมาฟื้นเหมือนกันเพราะว่ารายได้เขาเนี่ยแทบไม่กระทบเลยเพราะเขาเป็นสายไฟเบอร์กับเสาโทรคมนาคมซึ่ง
อืม
มันเป็นรายได้ที่ค่อนข้าง secure ค่อนข้างมั่นคงครับคือกระทบน้อยมากจากโควิดนะครับ ปันผลคาดหวังเนี่ยสูงมากตัวนี้นะครับผมคงบอกตัวเลขไม่ได้แต่ว่าค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้าหลายท่านสนใจเนี่ย เราเชื่อว่าเออวันหนึ่ง ความคลุมเครือเรื่องบริษัทแม่ยังขายหน่วยของของตัวลูกเนี่ยหายไปเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้น่าจะกลับมาได้ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้น infra fund ใหญ่ๆ สามสี่ กองเนี่ย ผมคิดว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับปันผลคาดหวังค่อนข้างสูงเนี่ยเราเราคิดว่าโอกาส
อืม
upside เนี่ยมีมีเยอะ downside จะมีค่อนข้างน้อยครับผม
อืม ค่ะ